เนี่ยที่คางคกเขาให้92เขาจะอยู่ใต้เนี้ย ถ้าคนไม่ไปแล้วนั่นเขาว่าเขาก็จะอยู่เขา เมื่อ2 วันก่อนเนี่ยเขาหายไปพักนี้เขาเพิ่งมาเนี่ย
อืมเพิ่งกลับมาเหรอครับ
เพิ่งกลับมาค่ะ อย่างวันนี้ก็ดูเอาก็แล้วกับพี่วันนี้ไม่รู้ว่าพี่เขาจะให้อีกหรือเปล่านะ
อืม พญาคางคกนะครับ อยู่ตรง
ใต้ฐานพระค่ะใต้มือพระ
ใต้มือของพระพุทธรูปนะครับ
หลวงพ่อคนโท หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ของวัดท่าพังอะค่ะ เมื่อที่แล้วเขาให้มา2 งวดแล้วค่ะ
อืม
แล้วแต่ดวงพระ
ครับ
น้าน่ะเขาได้น้างวดที่แล้วนะเขาก็ได้เขาเห็นไงเขาเห็นตัว2
อ๋อ
ตัวเงี้ยบางทีก็2 ตัวบางทีเขาก็ให้3 ตัว
ก็คือดูแบบนี้เอาเลยนะครับ
นะก็ดูแบบนี้เอาเลยเขาจะขึ้นให้เองค่ะถ้าใครดวงดีคือ
อื มครับ
ดวงสมพงษ์กับเขาอ่ะเขาก็จะให้
ครับ
วันนี้นะเขาได้เขาบอกเป็นเลขอะไรไม่รู้ต้องถามนะ <laughs> 2 งวดแล้วอะ2-3 งวดแล้ว3 งวดเนี้ยงวดเนี้ยงวดที่3
ที่มาอยู่นะครับ
ค่ะ
อืมปกติไม่เคยเห็นนะครับ
ไม่เคยเห็น แล้วฝนตกเนี่ยเขาไม่อยู่ได้เนี่ย
ก็เลยอยู่ยาวเลยนะครับ
ใจอยู่ยาวถ้าใครไม่ไปรังควานเขาไม่ไปรบกวนเขาเขาก็อยู่ ลูกศิษย์หลวงพ่อลูกศิษย์หลวงปู่ บริวารหลวงพ่อ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเหมือนจะเห็นเป็น3ตัวเป็น839 836นะครับ นอนนิ่งเลยนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
เมื่อวันที่แล้ว